รอเลย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบห้า เคาะของขวัญปีใหม่ชงครม.วันนี้บัตรคนจน สี่ร้อย ห้าร้อย คนละครึ่งเฟสหกได้หรือไม่สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะเกาะติดสำหรับมาตรการเคาะแจกของขวัญปีใหม่นะคะก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้ทุกกระทรวงนะคะ ออกมาตรการนะคะแจกของขวัญปีใหม่นะคะซึ่งก็ให้เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะจะมีการเคาะมาตรการของขวัญปีใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้ค่ะก็รับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะรอกันได้เลยนะคะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะเตรียมเกาะติดนะคะสำหรับการเคาะของขวัญปีใหม่นะคะมาตรการอะไรที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.จะอนุมัติให้แจกพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศทุกกลุ่มนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ล่าสุดนะคะมีการชงครม.นะคะซึ่งสำหรับมาตรการแจกของขวัญปีใหม่หรือเงินส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นซึ่งก็ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวสารออกมาว่าจะมีการต่อคนละครึ่งเฟสหกแน่นอนนะคะรวมไปถึงเงินเพิ่มกำลังซื้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะวันนี้ได้รับฟังข่าวดีกันแน่นอนนะคะว่าจะได้การหรือไม่นะคะก็รอลุ้นนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ รับการแจกเพิ่มหรือไม่ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทรวมไปถึงคนละครึ่งเฟสหกนั่นเอง จะมีการต่อให้หรือไม่หรือจะมีการแจกมาตรการใหม่นะคะ ก็รอรับฟังกันได้เลยนะคะ หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะคะ หลังจากทางโฆษกรัฐบาลออกมาแถลง ทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้รับฟังข่าวไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะคะ เพราะจะไม่มีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟสหกหรือบัตรคนจน สี่ร้อย ห้าร้อย บาทแล้วนะคะ แต่สำหรับมาตรการแจกของขวัญปีใหม่จะดันมาตรการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะดันเกี่ยวกับมาตรการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ รอข้อมูลที่ชัดเจนจากทางโฆษกรัฐบาลนะคะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้รอเลยนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ